ออกจากอนุสรณ์สถาน ท่านโฮจิมินห์มาแล้วครับ จะไปที่บ้าน ของท่านจริงๆที่มาสร้างหลบภัยอยู่ในประเทศไทยนะ ดูที่ว่าสภาพบ้านท่านเป็นอย่างไร เขาบอกออกมาอีก ถึงแล้วครับ บ้านลุงโฮ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันหน่อย อันนี้มา มีรถในคัน นี่เรามาจอดคันเดียว คันแรก มันมิซูมาตามมา ไปเข้าไปข้างในดูซิว่า ข้างในมี อะไรที่ท่าน ท่านมาอยู่หลบๆเลยเนี่ย ท่านปลูกดอกไม้ ดอกอะไร มีบ้านข้างเคียงเลี้ยงไก่ นู่นบ้านท่าน ยังเป็นไม้อยู่เลย โอ้ มียุงข้าว ครับ นี่ดั้งเดิมเลยหรือเปล่าครับ
ทั้งทำใหม่หมดแล้วครับดังแบบเดิมที่เดิมนั่นเองมัน
อ๋อ แต่โครงสร้างเดิม
เพราะมันนานหมดแล้วมันเกือบร้อยปีแล้ว
อ๋อ
สมัยเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศส
ครับ
คือปู่ผมมาก่อตั้งที่มันนี่ร้อย ร้อยสิบปีแล้ว ปู่มาก่อนคนบ้านเดียวน่ะแต่ว่า
อืม
ลุงมาที่หลัง
อ๋อ
ผมก็ไปเรียนลัทธิคือขบวนการเคลื่อนไหวแต่ยังไม่มีคอมมิวนิสต์นะ
อืม
สมัยเมืองขึ้นยังมีประเทศไหนคอมมิวนิสต์แต่ลงจังหวะลงไปมี ประเทศคอมมิวนิสต์เกิดใหม่คือสหภาพโซเวียต ผมมีหนังสือเอง
อืม
ผมได้เรียนแอบเรียนเมื่อกี้
ครับ
ทหารเรือพลเรือเอกอะไรธนากร เจ้ากรมการท่องเที่ยวอ่ะนะทหารเพิ่งออก นรขแล้ว
อืม
โอ้ยคุณเป็นงานจริง ผมได้มาเยอะคนคนที่ดังที่สุดคือป่าเกมคือมันนี้นะ คือตอนนั้นหนาวหนาววันที่สามเอ็ดผมจำได้ไอ้ สามเอ็ดธันวาปีสี่เก้า
นี่เป็นบ้านที่
นั่น
เขาปรับปรุงใหม่แล้วเพียงแต่ว่าโครงสร้าง อันเก่า
คือตอนนั้นก็
มีของเก่าอยู่บ้าง มีห้องครัว ก็เครื่องใช้แบบ ชนบท สมัยก่อนก็ทำยุงข้าวไว้อย่างเงี้ย นี่ยุงเก็บข้าวเก็บอาหาร แต่นี่ปรับปรุงใหม่ของเก่ามันผุหมดแล้ว <coughs> มีเกวียน
จริงๆเหมือนป้าเหมือนคนไม่หลายทีเนาะ เนาะแค่อะไร มันมีแค่ ร้อยแค่ต่างๆของจริงผมชอบของจริง
นี่บริเวณหน้าบ้านลุงโฮนะครับ เป็นทุ่งนาเป็น แอ่งน้ำ นี่บริเวณหน้าบ้านเขานะ ตรงข้ามถนน แสดงว่าสมัยก่อนสมัยตรงบริเวณนี้ก็คงจะเป็นป่าหมดแล้ว นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามา